ก่อนที่จะกล่าวถึงประวัติหลวงพ่อทองเบิ้ม อินฺทโชโต พระครูวิริยาธิการี หรือเจ้าคุณพระวิริยากรโกศล ขอให้ทุกท่านมาฟังความเป็นมาของวัดวังยาวกันก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้การเดินทางจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากุยบุรีต้องมาทางรถไฟ เพราะถนนเพชรเกษมยังไม่ได้ตัดผ่าน วัดในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีไม่มาก ดังนั้นพระอุปัชฌาย์ที่มาทำการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตร จึงมีไม่กี่รูป โดยเฉพาะที่กุยบุรี เป็นที่ลำบากสำหรับกุลบุตร ผู้ศรัทธาจะบรรพชาอุปสมบท เพราะการคมนาคมไม่สะดวก พระอุปัชฌาย์ก็มีความลำบากในการเดินทาง เพราะจะต้องเดินทางด้วยเท้าหรือเกวียน ใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆ โรคภัยไข้เจ็บชุกชุม เจ็บป่วยได้ง่าย ในปีพุทธศักราช 2465 ท่านเจ้าคุณสุเมธีวรคุณ หรือหลวงพ่อเปี่ยมจันทโชโต ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีสมณศักดิ์ว่าพระครูธรรมโสภิต ยังอยู่ที่วัดนาห้วย อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ปรารภกับท่านหมื่นถาวรแพทย์ หรือเงินถาวรนันท์ ซึ่งอยู่ที่ตลาดกุยบุรี ถึงเรื่องจะสร้างวัดขึ้นที่ตลาดกุยบุรีสักแห่ง เพื่อเป็นสถานที่ให้การบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรได้อย่างสะดวกสบาย ท่านเจ้าคุณกับหมื่นถาวรแพทย์ จึงได้ไปดูที่เพื่อสร้างวัดขึ้นที่อุโบสถที่วัดอู่ตะเภา เมื่อดูแล้วท่านไม่ชอบ หมื่นถาวรแพทย์จึงพาไปดูที่อื่นอีก ท่านก็ไม่ชอบสถานที่อีก สรุปแล้วยังหาที่ถูกใจไม่ได้ ก็เลยระงับการก่อสร้างไว้ก่อน ครั้นจะสร้างขึ้นที่วัดกุยบุรี ท่านเจ้าคุณว่าไกลไป จึงพากันไปดูสถานที่ที่วัดท่าเผือก เมื่อดูแล้วท่านก็ไม่ชอบอีก ท่านจึงตกลงใจจะสร้างวัดขึ้นใหม่อีกวัดหนึ่ง ใกล้ตลาดกุยบุรี ซึ่งใกล้กับสถานีรถไฟกุยบุรี และลำน้ำกุยบุรี ได้มอบให้หมื่นถาวรแพทย์เป็นผู้หาสถานที่ แม่ชีพิมพ์ บ้านวังยาว ได้ทราบเรื่องว่าจะสร้างวัดขึ้นมาใหม่อีกวัดหนึ่ง จึงไปหาหมื่นถาวรแพทย์และท่านเจ้าคุณ โดยยื่นความจำนงจะยกที่ดินของตนเองแปลงหนึ่ง ให้เป็นที่ปลูกสร้างวัด จากนั้นเพียง 2-3 วัน ท่านทั้งสามจึงได้พากันไปดูที่ที่แม่ชีพิมพ์ยกให้ ท่านเจ้าคุณดูแล้วก็ชอบใจมาก เพราะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟประมาณ 400 เมตร และยังอยู่ใกล้ลำน้ำกุยอีกด้วย มีบริเวณกว้างเป็นที่ราบ จึงตกลงให้ดำเนินการสร้างวัดได้ ที่ดินที่แม่ชีพิมพ์ยกให้แปลงนี้ ทิศเหนือจดทางเกวียน ยาว 124 เมตร ทิศใต้จดทางเกวียน ยาว 124 เมตร ทิศตะวันออกจดทางเกวียน ยาว 190 เมตร และทิศตะวันตก ยาว 190 เมตร ซึ่งมีเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา ปัจจุบันเป็นเขตทางสาธารณะไปบ้าง จึงมีเนื้อที่เหลืออยู่ 14 ไร่ 6 ตารางวา แม่ชีพิมพ์ได้ลงมือฟันป่าขุดคลองด้วยตัวเอง และขุนจิตกำนันได้ให้บ้านเก่าหนึ่งหลัง เพื่อสร้างกุฏิ ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันรื้อถอนแล้วนำมาสร้างกุฏิ ท่านเจ้าคุณพระสุเมธีวรคุณและชาวบ้าน ได้ทำการปลูกสร้างในวันที่ 2 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2466 เสร็จในปีพุทธศักราช 2466 แล้วได้นิมนต์เจ้าอธิการกลิ้ง วัดอุตภเปามาเป็นเจ้าอาวาส มีเรื่องเล่าว่าเมื่อวันที่ทำพิธีสร้างวัดนั้น ท่านเจ้าคุณพูดว่าวัดนี้สร้างเพื่อเป็นวัดสร้างคนให้เป็นพระ เรียกบ้านคนหมู่นั้นว่าบ้านวังยาว เจ้าอธิการกิ้งได้สร้างวัดนี้โดยมีท่านเจ้าคุณเป็นผู้แนะนำ หมื่นถาวรแพทย์และชาวบ้านเป็นผู้ช่วยเหลือ ได้กุฏิ3หลัง หลังละ3ห้อง เป็นไม้เนื้อแข็ง พื้นและฝาเป็นไม้ตะแบก ราคาหลังละ 1,000 บาท ปัจจุบันยังคงอยู่ เมื่อสร้างวัดเสร็จแล้ว ก็จัดสร้างอุโบสถควบคู่กันไปด้วย ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2468 และทำการผูกพัทธสีมาในปีพุทธศักราช 2469 ในปีพุทธศักราช 2449 เจ้าอธิการเก็บได้เป็นเจ้าอาวาสแทน และเป็นเจ้าคณะหมวดแทนเจ้าอธิการกลิ้งด้วย ปกครองวัดวังยาวต่อมา ถึงปีพุทธศักราช 2479 รวมระยะเวลา 10 ปี เจ้าคุณอธิการเก็บเกิดอาพาธเป็นโรคจาม ได้ไปรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช 2479 พระทองเบิ้ม อินทโชโต หรือหลวงพ่อทองเบิ้ม อินทโชโต รักษาการเจ้าอาวาสวัดวังยาว และในปีพุทธศักราช 2480 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวังยาว ประวัติหลวงพ่อทองเบิ้ม นามเดิมชื่อทองเบิ้ม นามสกุล ลิบลับ เกิดวันอาทิตย์ที่ 4 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2454 ตรงกับขึ้น1ค่ำเดือน 12 ปีกุล เกิดที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บิดาชื่อม่องลั่น ลิบลับ มารดาชื่อนางพิมพ์ ลิบลับ ได้อุปสมบทเมื่อวันอังคารขึ้น2ค่ำ เดือน1 ปีวอก ตรงกับวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2475 ณ วัดวังยาว ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพระสุเมธีวรคุณ หรือหลวงพ่อเปี่ยม จันทโชโต อดีตเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดเกาะหลัก ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีพุทธศักราช 2486 ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ที่วัดวังยาว สอบได้นักธรรมชั้นตรี และในปีพุทธศักราช 2513 สำเร็จการอบรมโรงเรียนพระสังฆาธิการส่วนกลาง รุ่นหนึ่ง ด้านการปกครอง ปีพุทธศักราช 2479 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดวังยาว และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลกุยบุรี ปีพุทธศักราช 2480 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดวังยาว และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลกุยบุรี ปีพุทธศักราช 2483 ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการสงฆ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตำแหน่งสาธานุปการ ปีพุทธศักราช 2490 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพุทธศักราช 2493 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2506 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลกุยบุรีอีกครั้งหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2508 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอกุยบุรี ปีพุทธศักราช 2509 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอกุยบุรี ด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2479 เป็นเจ้าสำนักเรียนพระปริยัติธรรมวัดวังยาว ปีพุทธศักราช 2482 เป็นประธานสนามสอบปริยัติธรรม สนามหลวง ในตำบลกุยบุรี สอบที่วัดวังยาว ปีพุทธศักราช 2498 เป็นผู้อุปการะโรงเรียนบ้านปากเหมือง วิริยะสงเคราะห์ และโรงเรียนวัดวังยาว เดิมโรงเรียนวัดวังยาว และโรงเรียนกุยบุรีรวมกัน ปีพุทธศักราช 2498 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการตรวจประโยคธรรมสนามหลวง ด้านสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2490 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูวิริยาธิการี พระครูสัญญาบัตร กรรมการสงฆ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตำแหน่งสาธานุปการ ปีพุทธศักราช 2505 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะยกที่พระวิริยากรโกศล หลวงพ่อทองเบิ้มอินทโชโต พระครูวิริยาธิการี หรือเจ้าคุณพระวิริยากรโกศล ได้เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะหมวดแทน และได้ทำการปกครองวัดและคณะสงฆ์พัฒนาวัดก่อสร้างปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านหลวงพ่อเป็นผู้ริเริ่มและควบคุมการก่อสร้าง พระมหาธาตุเจดีย์มหาจักรียิ่งมงคล อันประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของชาวกุยบุรี และยังเป็นผู้ดำริการสร้างโรงเรียนของวัดวังยาวอีกด้วย จนกระทั่งวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2542 พระวิริยากรโกศล หรือหลวงพ่อทองเบิ้ม อินทโชโต ได้มรณภาพลง นับตั้งแต่ท่านมรณภาพลงนั้น เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันและศิษยานุศิษย์ได้บำเพ็ญกุศลให้ท่านในวันที่ 24 พฤศจิกายนของทุกๆปี โดยชาวบ้านทั่วไปกล่าวขานและยกย่องให้ท่านศักดิ์สิทธิ์เรื่องปากพระร่วง วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ที่สำคัญสรีระของท่านยังไม่เน่าเปื่อยอีกด้วย เหรียญปั๊มรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2505 พระวิริยากรโกศล หลวงพ่อทองเบิ้มอินทโชโต วัดวังยาว ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับวัตถุมงคล เหรียญรุ่นแรกที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 เพื่อเป็นที่ระลึกในคราวได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ เป็นเหรียญปั๊มเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนพระวิริยากรโกศล หลวงพ่อทองเบิ้ม อินทโชโต ด้านล่างของรูปท่านมีอักษรไทยจารึกว่า พระวิริยากรโกศล 2505 ด้านหลังเป็นรูปยันต์องค์พระปิดตา และอักขระขอมมีความหมายว่า มะอะอุ และนะโมพุทธายะ และอักษรว่าวัดวังยาว กุยบุรี เป็นเหรียญหนึ่งในพระยอดนิยมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อทองเบิ้ม พระวิริยากรโกศล วัดวังยาว อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยท่านเป็นศิษย์ได้รับการสืบสายพุทธคมจากหลวงพ่อเปี่ยม วัดเกาะหลัก ปรมาจารย์ใหญ่แห่งเมืองประจวบ และหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ปรมาจารย์ใหญ่แห่งเมืองชะอำ